คุณเคยไหมล่ะ เงินไม่พอแต่ของจำเป็นต้องซื้อ อย่างเนื้อหมูสดของใช้ในครัวหรือแม้กระทั่งมือถือใหม่ๆ แต่ปัญหาก็คือไม่มีบัตรเครดิต จะกู้ธนาคารก็เอกสารเยอะเกิน บางทีเนี่ยอยากจะได้แค่วงเงินนิดเดียวนะ สัก1,000-2,000 บาท เอาไว้หมุนของจำเป็นแต่หาที่ไหนมันก็ยาก ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักสินเชื่อตัวหนึ่งนะที่ใช้แค่บัตรประชาชนเนี่ยก็สมัครได้แถมผ่อนสบายไม่มีดอกถ้าไม่ใช้วงเงินเนี่ยก็ไม่เสียอะไรเลยนะ
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
จุดเด่นของสินเชื่อในคลิปนี้ก็คือสมัครง่ายใช้บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องมีผู้ค้ำอนุมัติวงเงินสูงสุด 2,000 บาท และถ้าไม่ใช้วงเงินเท่ากับว่าไม่เสียดอกเบี้ยเลย ง่ายขนาดนี้เนี่ยใครๆก็เข้าถึงได้นะ ทั้งพ่อค้าแม่ค้าคนทำงานประจำหรือแม้กระทั่งคนที่แค่อยากจะผ่อนมือถือใหม่ และสินเชื่อน้องใหม่ในวันนี้ นี่คือสินเชื่อหมุนเวียนเคบาวและเคบาวผ่อนได้ของบริษัทกสิกรคาราบาวจำกัดร่วมกับร้าน CJ MORE นั่นเอง ฟังชื่อเนี่ยเหมือนเครื่องดื่มชูกำลังแต่จริงๆแล้วมันคือพลังชูกำลังทางการเงินนั่นเอง เริ่มจากตัวแรกก่อนนะเคบาวหมุนเวียนได้วงเงินสูงสุด 2,000 บาท ใช้ซื้อสินค้าใน CJ MORE ที่ร่วมรายการ อย่างเช่นเนื้อสัตว์อาหารสดเครื่องปรุงของใช้ในบ้าน คุณก็ต้องเป็นสมาชิก CJ สบายการ์ดก่อนนะ ซึ่งก็สมัครได้ฟรีนั่นแหละ สมัครได้ง่ายๆนะ ใช้แค่บัตรประชาชน การชำระคืนก็ง่ายนะทำผ่านเคาน์เตอร์ CJ MORE แอปธนาคารหรือว่าตู้ ATM เขาเนี่ยจะสรุปยอดทุกวันศุกร์แล้วก็จะแจ้งผ่าน SMS เนี่ยทุกวันเสาร์สบายๆเลยนะ ไม่ต้องกลัวลืม ต่อมาอีกตัวที่เด็ดมากก็คือเคบาวผ่อนได้ผ่อนมือถือใหม่ๆได้เลย เช่น Samsung หรือว่า Oppo หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็นเครื่องซักผ้าหรือว่าแอร์ผ่อน 0% ได้นาน 6-12 เดือนขึ้นอยู่กับสินค้า ดาวนิดเดียวนะก็รับของกลับบ้านทันที ไม่ต้องมีบัตรเครดิต ไม่ต้องมีผู้ค้ำเรื่องแท้ประกันศูนย์ไทยเต็มๆ เรียกได้ว่าสบายใจกว่าการกู้แอปเถื่อนแน่นอน วิธีสมัครง่ายสุดๆ ก็สมัครเป็นสมาชิก CJ สบายการ์ดฟรีซะก่อนนะ ไปที่สาขา CJ MORE ที่ร่วมรายการ ไปยื่นบัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็ขอสมัครสินเชื่อ เบอร์มือถือที่ใช้เนี่ยต้องเป็นของเราเองนะ เพราะว่าระบบเนี่ยจะส่งรหัส OTP มาเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นก็รออนุมัติใช้งานกันได้เลย อยากสมัครให้ผ่านแบบไม่สะดุดแนะนำว่าเบอร์มือถือที่สมัครเนี่ยควรใช้จริง เปิดใช้งานสม่ำเสมอ ควรจะสมัคร CJ สบายการ์ดล่วงหน้าไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา วงเงินสูงสุดเนี่ยแค่ 2,000 บาท ไม่ต้องสมัครเยอะเกินไปนะ เอาเท่าที่จำเป็น และถ้าเกิดว่าอยากจะได้เคบาวผ่อนได้เนี่ยให้คุณเตรียมเงินดาวติดตัวไปด้วยนะ เพราะว่าต้องจ่ายทันทีตอนรับสินค้า ใครที่อยากจะหมุนเงินเล็กๆน้อยๆหรืออยากจะผ่อนมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีบัตรเครดิตเคบาวก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เลยนะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สมัครได้ สนใจก็ลองแวะไปที่ CJ MORE หรือว่าจะแอดไลน์ kbao ก็ได้นะ ใครที่สนใจทั้งสองสินเชื่ออยากจะสมัครทั้งคู่พร้อมกัน อันนี้เขาก็ไม่ขัดนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ